เฮ้ยหิวข้าวเว้ยไปแดกร้านนี้ก่อนนะ
ร้านนี้แหละ
แม่งหิวอ่ะ มีอะไรกินบ้างวะ เฮ้ยน้องมาสั่งอาหารหน่อย
เอาอะไรดีพี่
มีอะไรบ้างอ่ะ
โอ้อาหารตามสั่งมีทุกอย่างพี่
เฮ้ยจริงดิ
จริงพี่
เอา เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี มันไม่มีพี่
อ๋อเหรอ
แดกพิซซ่า
พิซซ่ามันก็ไม่มี
ก็กูจะแดก
มันเป็นร้านอาหารตามสั่ง
เอ๊ะเอ๊ะน้องไปเรียกเฮียมาคุยกับพี่ดิ
เฮียเฮียลูกค้าจะคุยด้วย
เลือกไปนะน้องเดี๋ยวพวกเคลียร์เอง สั่งอะไรต่อไหมไอ้สั่งแค่นี้นั่งกันยาว สั่งอะไรก็รีบสั่งว่ามา
เอา ผัดผักบุ้งไฟแดงไงเฮียมีปะ
มีมีไอ้อ้วนนะจะสั่งอะไร
มึงเป็นใคร
มากินข้าว
กูก็กินข้าว
ก็มันมีโต๊ะเดียว
กูอยากกินเหล้า
พอพอพวกนี้ต้องเถียงกันผักบุ้งไฟแดง เดี๋ยวทำให้ เอ้หนูเอาผักบุ้งมา
ได้แต่เฮีย
เฮ้ย เอา เอา เฮียแล้ว ลากอ่ะ
อะไร
มีลากอ่ะ
ลากไม่แดงก็โยนทิ้งไป
โอ้
ผักบุ้งไฟแดงใช่ไหม
อ่า
จะลอยฟ้าไหม
อุ้ย มีลอยฟ้าด้วยว่ะเฮ้ย
บอกเลยว่าร้านนี้สุดยอด
เฮ้ยนี่
เดี๋ยวดูลอยฟ้า ผักบุ้งไฟแดง
อืม
ไฟแดง
เฮียทำอะไรอ่ะ โอ้ย
ไฟแรงไฟแรง
ว้าว โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีหนูอาจารย์มา
โอ้ย ร้านนี้สุดยอดจริงเลยมึงว่า
ตรงไหน
เอา
เอาได้พี่
ไปไป
ได้รับรับเรามาเรามาเฮียส่งมาส่งมาเร็วๆส่งมา
ตรงนั้นเลย
ตรงไหนตรงไหนเราส่งมา ส่งมา
กูว่าพวกเนื้อไม่ต้องแหลกแล้วแหละผักบุ้งไฟแดงดูเมียอ้วดีกว่า
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวป้า
เอาตรงไหนบอกมาเลย
ตรงนั้นแหละ
ได้
ผักบุ้งไฟแรง รับนะอีหนู
จ้ะ
หนึ่งสองสาม
เฮีย ผักบุ้ง มัน
เป็นไงเต็มจะอ้าว
หายไปไหน
ไปไหนวะ
อยู่นี่ เห็นไหมกูบอกแล้วให้ไปกินก๋วยเตี๋ยว
อะไรนะ
กูบอกว่าตอนแรกอ่ะทำไมเราไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวจะไม่แฉะคนนี้เลย
โย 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 โยโย Love you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว โอ้พี่ทักผมหน่อยเถอะผมเหนื่อยแล้ว
อีหนูรับลูกค้ารับลูกค้า
ฮะ
รับอะไรดีคะ
อะไรนะ
รับอะไรดีคะ
ว่าไงนะ
เมียกูเมียกู
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
จะสั่งอะไรว่ามา
ข้าวอะไรหวานที่สุด
ข้าวอะไรอีหนู
ข้าว
ข้าวใส่น้ำตาล
ไม่ใช่
แกงโง่ให้มันข้าวใส่น้ำตาลปี๊บ
ไม่ใช่
ข้าวใส่น้ำผึ้ง
จะบ้าหรือเปล่ามันไม่ใช่
ข้าวใส่น้ำหวาน
ไอ้พวกมึงเล่นตลกไม่เป็นมึงต้องไปศึกษาเรียนรู้มาใหม่คือพอถามปุ๊บมึงเข้าเลยเอางี้มึงเคยดูตลกหรือเปล่ามึงเคยดูดีวีดีตลกไหมคือพอถามปุ๊บอะไรที่นี่เลยปุ๊บพอถามปุ๊บมันเข้าเลย
ถามปุ๊บเข้าเลย
เออถามปุ๊บเข้าเลย
มึงจะเฉลยว่าไงมึงจะเฉลยว่าไง
เข้าใจว่ารักเธอ
เข้าใจว่ารักเธอ
เออ
เออเอาไหม
ข้าวอะไรหวานที่สุด
เข้าใจว่ารักเธอ
เออมึงเล่นตลกไม่เป็นไอ้พวกมึงถึงไม่รู้งาน ทำไมอาจารย์
อาจารย์นิมิตอยู่
เป็นไรอ่ะ
สงสัยของขึ้นของดีจริงๆเลยหลวงพ่อ
ไปกันยัง
ยังไปไม่ได้
ทำไมอ่ะอันตรายเหรออาจารย์
เปล่าอาจารย์หิวข้าวไม่ได้กินข้าวแต่เมื่อวานเลย
ข้าวมาทางนี้อาจารย์
ทำไมอ่ะ
ไป
ใครยืนอะไรตรงนั้นวะ
ถึงแล้วร้านข้าวอาจารย์ เอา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  ผมว่าอะไรตาบอกเดินไปเยอะเลย เอาว่าไงครับรับอะไรดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะ กูเจ้าของร้านไอ้เว้น
อาจารย์เป็นไรอ่ะ
สงสัยของขึ้นไอ้หนู โอ้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆหลวงพ่อ
อาจารย์มาอาจารย์มาอย่าทะเลาะกันฉันขอที่เลยจ้ะ
ไร ก็ว่าไป ไอ้เว้นเมียกู
ไอ้หนูไอ้หนู เมื่อกี้เสียงใครนะลูก
เจ้าของร้านเจ้าของ
ร้านเหรอ
อาจารย์แม่งว่าอาจารย์จำให้
อ๋อสวัสดีลูกสวัสดี
ไปหวัดดีเขาทำไมล่ะ
เอาแล้วลูก อะไรนะ ไอ้หนู เอ็งเอ็งชื่อลูกโฟกใช่ไหมลูก
ย่าอาจารย์รู้ได้ไงอ่ะ
ไงอะศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะ
อาจารย์ทำอะไร
นิมิตลูกนิมิต
นิมิตใหม่ เข้ารังสิตไปหาพ่อให้รถติดเลยควาย
ไอ้หนูเอ็งอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ตอนนี้จะเข้าหลักสี่แล้วรถติด
เปลี่ยนร้านไหมเปลี่ยนร้านไหม
ที่อาจารย์
ร้านไหน
กินเสร็จแล้วได้ขึ้นรถเมล์กลับเลย
อ๋อ ไอ้นะร้านเองขายอาหารตามสั่งใช่ไหมลูก
อ่าอาจารย์รู้ได้ไงวะว่าขายอาหารตามสั่ง
ไงล่ะนี่ขนาดตาบอดแล้วนี่
ตานี้บอดตาหน้าเอาใหม่
กูต้องสอนมึงเล่นตลกเยอะไอ้โป๊ก
ไปนั่ง อาจารย์รู้ได้ไงครับว่าร้านผมขายอาหารตามสั่งครับ
อาจารย์นิมิตได้ลูก หนูนี่ตื่นเช้ามาหนูต้อง ไปซื้อผัก ซื้อหมูซื้อกุ้งใช่ไหมลูก
ไม่ครับเข้ามาส่งครับ
เห็นไหมเกียร์มีของตลก
เออแล้วตอนเช้านี่ส่วนมากนะต้องขับรถมาทำงานใช่ไหมลูก
ไม่ครับเอามอไซค์มาครับ
เวลาหนูอาบน้ำนี่หนูใช้สบู่ถูตัวใช่ไหมลูกสบู่ก้อนนะลูกใช่ไหม
ไม่ครับใช้สบู่เหลวและครีมอาบน้ำครับ
เอออันนี้กูเดาไม่ตรงหรือหรือมึงกดตีนลูก
อาจารย์แน่จริงหรือเปล่า
นี่กูทักจนท้อแล้วโอ้ ไอ้หนูไอ้หนูเอาวัดอย่าว่างูนี้เลยอาจารย์หิวน้ำเดินมาไกลมีน้ำให้อาจารย์กินไหมลูก
ไอ้หนูเอาน้ำมา
ได้ค่ะ
ไหนลูกไหนลูกขอน้ำขอน้ำไม่ต้องลูกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ทำเองอาจารย์ทำเองคนเราอะนะเวลามันตาบงตาบอดทำไมต้องไปรบกวนใครนะลูกมันต้องฝึกนะลูก โอ้ชื่นใจ เมื่อกี้เสียงใครหนูเสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิง อย่าเป็นภาระให้ใครตาบงตาบอดก็ต้องฝึกฝนไว้ อาจารย์ก็ช่วยตัวเองลูก โอ้ชื่นใจชื่นใจ
ที่ผมเพลงกว่า
ไม่ต้องลูกไม่ต้องอาจารย์ทำเองได้ เอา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 มาไอ้หนูเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้นี่เมียเองใช่ไหม
เฮ้ย รู้ได้ไงอาจารย์
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโดนเขาแล้ว
ไหนไหนอาจารย์ขอดูหน่อยลูกขอดูหน่อย อะไรอะไรลูกอะไรอาจารย์มองไม่เห็นอาจารย์มองไม่เห็น
อย่ามาขอขอโทษกันทีหลังไม่ได้ครับ
เอาแล้วอาจารย์มองไม่เห็นลูกเอาเอามาลูกยูหนูมานั่งมานั่งเดี๋ยวอาจารย์จะดูดวงให้ โอ้แฉะเหมือนกันแล้วเนี่ยเรา มามามาหนูเดี๋ยวอาจารย์จะเป่าหัวให้
อาจารย์ทำไม อาจารย์จะเป่าหัวให้
มาลูกมามามา เอาหัวมาเอาหัวมา เอานะหนึ่งนะ เออ เอออัปปะจะปะจะเออ อืม อืมเออ เอ้ยเอ้ยปล่อยจานไว้ปล่อยจานไว้ ปล่อยจานปล่อยจานอาจารย์ขอลูกอาจารย์ขออาจารย์ขออาจารย์ขอลูกอาจารย์ขอกระเทือน เออไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูเก็บไว้ให้อาจารย์มองลูกเออ เห็นไหมล่ะนะ หลังจากที่เป่าหัวแล้วนะลูกนะมันก็จะดีนะลูกนะ
โอ้โหอาจารย์มึงแม่งหาทางจนได้เลย
ไอ้หนูใจเย็น
แต่ว่านี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะเนี่ย
โอ้อาจารย์เป่าให้พวกผมหน่อยอาจารย์
เคยดูข่าวไหม
เออ
อาจารย์นี่เขาศักดิ์สิทธิ์จริง
ไอ้หนู
โอ
เดี๋ยว้อาจารย์จะอยู่ยาก
ๆเออไอ้ที่ทำกับเมียผมเมื่อกี้มันคืออะไร
เขาเรียกว่าการเจิมกระหม่อมลูกนะการใช้ริมฝีปากนะสัมผัสกับศีรษะเป็นการเพิ่มนะพูดจาดีคนรักคนหลงคนชอบพอ เข้าใจไหมลูก
ช่วยเจิมกระหม่อม
เฮ้ยอะไรนะอย่าเองไม่ต้องเจิมเองนี่นะเป็นคนจมูกกว้างนะรับทรัพย์เก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะเองดีอยู่แล้วไม่ต้องเจิมนะลูกนะเดี๋ยวอาจารย์กระหม่อมไม่ต้องเป่าเดี๋ยวอาจารย์เป่าจมูกให้ พอแล้วลูกนะ นะมะ มะมะมามา อัปปจะ
แรงมากมาลองดิอย่างนี้ต้องมีของดีว่ะลองขอลองหน่อยเอาอาจารย์ขนลุกขนพองเลย
ไม่เชื่อลองดิ
พร้อมยังลูกพร้อมยังลูก
พร้อมยังพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วปะมา เมตตามามะ เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับงานไอ้หนูงานเข้ารับงานเลย นะลูกนะ
บอกตรงๆเลยนะว่าคาถาของอาจารย์เนี่ยแรงมาก
มาลูกมามามาเข้าแถวกันลูกเข้าแถวกัน อ่ะได้ได้ไหนหัวมาอืมอันนี้คิ้วมึงต่ำลูกหัวมึงล้านลูก อ๋อเปิดตลาดน้ำได้หลายรอบเลยนะรอบนี้นะอ่ะมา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 ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยค้าขายค้าขายร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยค้าขายค้าขายร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเมตตาร่ำรวยร่ำรวยเมตตาเมตตาเมตตาร่ำรวยร่ำรวยเมตตาเมตตาคนสุดท้ายอยู่ไหนลูกคนสุดท้ายอยู่ไหนลูกอ่ะหัวอยู่นี่เมตตาร่ำรวยร่ำรวยเมตตาร่ำรวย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 โอ้ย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 เอาเอาเอาลูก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 เอา เอาลูกเอาเอาลูกเอาโอ้โห
อำเภออะไรอยู่บนใบหน้า
ไม่มีแล้ว
อำเภออะไรอยู่บนใบหน้านี่ไงตาพญา
โอ้โห
อำเภออะไรอยู่ต่างจากตาพญาไม่มี
ไม่แต่มันนี่ไงเขาเรียกสูงเนิน
อะไรตามอยู่ตามกัวสูงเนิน
สูงไม่มีหรอก
นี่ไงปากช่อง
อืม
อะไรอยู่ตามปากช่อง ไม่มี
นี่ไงคอล่า
เขามีแต่โคราช
อะไรอยู่กับโคราช
ไม่มี
เออไม่มีเหมือนกัน
ยังว่างๆอยู่นะเธอ อ่ะเธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ เพราะฉันยังว่างถ้าเธอก็ว่างอย่ามาอย่ามัวแค่บ งมามามาลองกันสักที จัดจะได้ดีดัดมาจัดกันไหมจะยังว่างจัด จัดจะได้ดีดัดจะจัดให้นะถ้าเธอว่างอยู่ จัดจะได้ดีดัดมาจัดกันไปไปไปคิดดู จัดจะได้ดีดัดจะเอาความรักจัดหนักให้รู้ โอ้อยากชวนนวลและน้องมาไว้เป็นคู่ครอง
โอ้ถ้าพี่ยังโสดนะก็อาจจะทดลอง
โอ้อยากบอกนวลและน้องที่ไม่มีเจ้าของ
อย่างพี่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเหลือมาตกถึงน้อง
เชื่อพี่เถอะ